วิมลเกียรตินิเทศสูตร ตอน ปริเฉทที่สอง อุบายโกศลวรรค ในสมัยนั้นที่กรุงเวสาลีมีคฤหบดีผู้หนึ่งชื่อวิมลเกียรติ ณ เบื้องอดีตภายท่าน ได้เคยบูชาสักการะในสัมมาสัมพุทธะทั้งหลายอันจักประมาณพระองค์มิได้ ได้บรรลุ อนุปากธรรมกสันติ มีปฏิปทานอันปราศจากความขัดข้อง แลอภิปัญญาพร้อมทั้งทรงไว้ซึ่ง ธรรมอัฏฐะเป็นผู้แกล้วกล้าปราศจากความหวาดกลัว สามารถกำราบมารภัยให้สงบ อนึ่งเป็นผู้ทรงไว้ซึ่ง คัมภีรธรรม มีปรัชญาอันเป็นคุณชาติให้ถึงฝั่งแห่งภพ อันดียิ่ง อีกทั้งเป็นผู้รอบรู้ในอุบาย โกศลวิธีมีมหาปณิธานอันสำเร็จแล้ว มี ญาณ แทงทะลุใน อธิมุตติแห่งปวงสัตว์ ขยายความนะครับผม อธิมุตติคือเอ่อ ความการเข้าใจจิตนะครับผม เข้าใจจิตนั่นเองนะครับผม พร้อมทั้งความสามารถใน พร้อมทั้งความสามารถในอันจักจำแนก อินทรีย์แก่อ่อนในสัตว์ เหล่านี้อีกด้วย คฤหบดีนั้นเป็นผู้ตั้งมั่น อยู่ในพุทธภูมิแต่กาลอันนาน มาทีเดียว จิตของท่านบริสุทธิ์สะอาดดำเนินตามมหายานปฏิปทาโดยไม่แปรผัน กับยังเป็นผู้ทรงไว้ซึ่ง พุทธประวัติสัมมาจารย์ ขยายความนะครับผม พุทธประวัติสัมมาจารย์คือ ธรรมเนียมปฏิบัติแห่งพุทธะ มีอันเอ่อมีจิตอันไพศาลดุจมหาศาลนับเอ่อนับถือ ของสาวกทั้งหลายตลอดจนทวงเทพทั้งหลาย มีท้าว สักกรินและท้าวมหาพรหมปัชฌปตี เป็นอาทิและเนื่องด้วย คฤหบดีนั้นมีความจำนงอันจักโปรดสรรพสัตว์ ท่านจึงสำแดงซึ่ง อุบายกุศลวิธี อุบายกุศลวิธีคือกุศโลบายนั่นเองนะครับผมขยายความนะครับผม ด้วยการเข้ามาตั้งเคหสถานอาศัยณกรุงเวสาลี ท่านได้บริจาคทรัพย์จำนวน เหลือประมาณเพื่อประโยชน์แก่ปวงชน ทุกตะเข็ญใจ ท่านแสดงการรักษาศีลบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย ก็เพื่อเป็นตัวอย่างสงเคราะห์ชนผู้ทุศีลจะได้ถือเอาเป็นแบบอย่าง แสดงความอดกลั้นด้วยขันติคุณ ก็เพื่อเป็นตัวอย่างสงเคราะห์ชนผู้มักโกรธ แสดงความเป็นผู้มีอุตสาหวิริยะ ก็เพื่อเป็นตัวอย่างสงเคราะห์ ชนผู้ โกสัชชะ ขยายความครับผม โกสัชชะคือขี้เกียจนะผม แสดงความเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นในสัมมาทิญาณ ก็เพื่อเป็นตัวอย่างสงเคราะห์ชนผู้มีจิตฟุ้งซ่าน และได้ใช้สติปัญญา ของท่านสงเคราะห์ชนผู้ปราศจากปัญญาให้มีความรู้ แจ้งเห็นจริงด้วย คฤหบดีนั้นแม้จะเป็น อุบาสกผู้ นุ่มเอ่อผู้นุ่มขาวห่มขาว แต่ก็ปฏิบัติรักษาวินัยของสมณะ แม้จะเป็นผู้ครองเรือน ครองเรือน แต่ก็มีจิตไม่ยึดมั่นในภพที่สาม แม้จะ แม้ท่านจะแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มี ภา เอ่อ ภรรยา แต่ก็รักษาพรหมจรรย์ ไว้โดยบริสุทธิ์ แม้จะมีบริวารชน แต่ก็มีจิตยินดีในความสงัดหาญไกลจาก บริวารชน แม้ร่างกายของท่านจะประดับ ด้วยเครื่องรัตนอลังการ ซึ่งเป็นเครื่องภายนอก แต่ภายในจิตของท่านมิได้พอใจ ฟูเอ่อไม่ไม่ได้มีใจผูกพันกับเครื่องประดับเหล่านั้น เพราะภาย เพราะท่านมีคุณสมบัติต่างๆ มีปัญญาเป็นต้นเป็นเครื่องประดับใจ และถึงแม้ท่านจะบริโภคอาหารเช่นคนทั้งหลาย แต่อาหารที่แท้จริงของท่านก็ถือเอารสแห่งปิติในญาณเป็นอาหาร และท่านมักจะไปปรากฏตัวในวงการพนัน วงการหมากรุก วงการเสพสุรา วงการละเล่น เอ่อ เอ่อ มโหสถ ตลอดจนกระทั่ง เอ่อ สำนัก หญิงโสเภณี ก็เพื่ออาศัยสถานที่เหล่านั้นเป็น แห่ง เอ่อ การประกาศสัจธรรม ชี้แจ้งบาปบุญคุณโทษแก่ชนผู้มัวเมาในอุบายยมุขทั้งหลาย นอกจากนี้ท่านยังเที่ยวไปตามสำนัก พาหริลัทธิ ขยายความนะครับผม พาหริลัทธิคือนอกลัทธินั่นเองนะผม ตามสถาน ตามสถานสาธารณะต่างๆ ตามถนนหนทาง เพื่อประกาศพุทธธรรมให้สำเร็จประโยชน์แก่ประชาชนทั้งวัยเด็กวัยหนุ่มสาววัยชรา แต่ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ เกียรติคุณของท่านวิมลเกียรติจึงแพร่หลาย อุโคตขยายความนะครับผม อุโคตคือเอ่อกึกก้องนะครับผม ขยายความเป็นกึกก้องนั่นเองนะครับผม ไปทั่ว ท่านเป็นผู้เคารพยกย่องของกษัตริย์ สมณพราหมณ์ เสนาอามาตย์ ประโยชน์ในหมู่มนุษย์แล้ว ท่านยังบำเพ็ญประโยชน์ในหมู่ทวงเทพด้วย ท่านเป็นที่เคารพของปวงพรหมเทพ ด้วยท่านแสดงธรรมอันประกอบด้วยโลกุตระปัญญาให้ฟัง ท่านเป็นที่เคารพของปวงเทพในชกามาวจร ขยายความครับผม ชกามาวจร อ่า เป็นสวรรค์หกชั้นนั่นเองนะผม มีท้าววาสาวะเป็นต้น ด้วยท่านแสดงธรรมชี้ให้เห็นความเป็นอนิจจังของสังขารธรรมให้ฟัง ท่านเป็นที่เคารพของท้าวจตุโลกบาลราชา ด้วยท่านพร่ำสอนธรรมให้ท้าวเธอและบริวารคุ้มครองรักษาโลก อันท่านคฤหบดีวิมลเกียรติ สมบูรณ์ด้วยอุบายกุศลจริยะ บำเพ็ญคุณานุคุณ หิตประโยชน์ในสรรพสัตว์ด้วยประการฉะนั้นแล สมัยหนึ่งท่านวิมลเกียรติสำแดงตนว่าบังเกิดอาพาธด้วยอุบายนี้จึงเป็นเหตุให้บรรดาราชาอำมาตย์สมณพราหมณ์คฤหบดีและชาวเอ่อชาวชนเป็นจำนวนมาก หลายพันเป็นอเนก พากันมาเยี่ยมเยียนถามอาการไข้ถึงคฤหาสน์ท่านจึงถือโอกาสที่ชนเหล่านี้มาเยี่ยมเยียนแสดงธรรมว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย อันสรีระกายนี้ไม่แท้เอ้ไม่แท้เที่ยง ปราศจากความกล้าแข็ง ปราศจากพลัง ปราศจากแก่งสาร เป็นสภาพมีอันเสื่อมโทรมโดยเร็วไว ไม่เป็นที่ไว้วางใจได้ สรีระกายนี้เป็นทุกข์ เป็นที่เดือดร้อน เป็นที่ประชุมของโลก ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย สรีระกาย ดังนี้แล บัณฑิตผู้มีปัญญาย่อมไม่หลงไหลเพลิดเพลิน สรีระนี้อุปมาดั่งฟองน้ำ จะลูบจะคลำมิได้ สรีระนี้อุปมาดั่งต่อมน้ำ เพราะไม่สามารถตั้งมั่นได้นาน สรีระนี้อุปมาดั่งพยับแดง เพราะเกิดมาแต่ตัณหา สรีระนี้อุปมาดั่งต้นกล้วย เพราะปราศจากแก่นสาร สรีระนี้อุปมาดั่งภาพมารยา เพราะเกิดมาแต่ความวิปลาส ขยายความนะครับผม ความวิปลาสคือความคลาดเคลื่อนจากความเป็นธรรมดานั่นเองนะผม สรีระนี้อุปมาดั่งความฝัน เพราะเกิดมาแต่ความหลงผิดให้เห็นไป สรีระนี้อุปมาดั่งเงา เพราะเกิดมาจากกรรมสมุฏฐาน ขยายความนะครับผม กรรมสมุฏฐานคือเหตุแห่งกรรมนั่นเองนะผม สรีระนี้อุปมาดั่งเสียง เพราะอาศัยประชุมแห่งปัจจัยจึงมีได้ สรีระนี้อุปมาดั่งก้อนเมฆ เพราะตั้งอยู่ชั่วคราวก็เปลี่ยนแปลง สรีระนี้อุปมาดั่งสายฟ้าแลบ เพราะตั้งอยู่คงทนมิได้ทุกๆขณะนั่นเอง ท่านวิมลเกียรติได้กล่าวถึงโทษแห่งสรีระไว้เป็นอเนกประการแล้ว จึงกล่าวสรุปว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย สรีระกายนี้น่าเบื่อหน่ายเห็นปานฉะนั้น เพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลายพึงยินดีในพุทธสรีระข้อนั้นเพราะเหตุดังหรือ ก็เพราะว่าอันพุทธสรีระกายนี้คือธรรมกายนั่นเอง ย่อมเกิดมาจากปัญญาและคุณสมบัติเป็นอันมากจะประมาณมิได้ เกิดจากศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ เกิดมาจากเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เกิดมาจากทาน ศีล ขันติ โสรัจจะ วิริยะ ญาณ วิมุตติ สมาธิ พหุสูตร ปัญญา แลปวงบารมีธรรม เกิดมาจากอุปยะ เกิดมาจากชรพิญญา ขยายความนับชรพิญญาคืออภิอภิญาณทั้งหกนะผม หนึ่ง อภิวิธีคือแสดงฤทธิ์ได้ สอง หูทิพย์ สาม รู้วาระจิตผู้อื่น สี่ รู้ระลึกชาติได้ ห้า ตาทิพย์ หก ญาณทำให้อาสวะสิ้นไป เตวิชาขยายความนะครับผม เตวิชาคือวิชาสามทั้งหมดมีสามข้อนะครับผม หนึ่ง บุพเพนิวาสนุสติญาณคือระลึกชาติได้ สอง จุตุปาตญาณขยายความนะครับผม รู้การจุตุ อุบัติของสัตว์นั่นเองนะครับผม สาม นะครับผม อาสวะขยญาณนะครับผม รู้ในธรรมที่สิ้นไปแห่ง อาสวะทั้งหลายนั่นเองนะผม และ โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ขยายความนะผม โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด คือ องค์ธรรมแห่งการ ตรัสรู้ หนึ่ง สติปัฏฐาน สี่ สอง สัมมติฐาน สี่ สาม อิทธิบาท สี่ สี่ อินทรีย์ห้า ห้า พละห้า หก โพชฌงค์เจ็ด เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เกิดมาจากสมทวิปัสสนา เกิดมาจากทศพลญาณสิบสาม ขยายความนะครับผม ทศพลญาณ กำลังในการประกาศธรรม เกิดมาจากจตุเวสาระรัชญาณสิบสี่ ขยายความนะครับผม จตุเวสารัชญาณนะผมคือ แก้วกล้าไม่คลั่นคล้ามนะครับผม และอเวนิกธรรมสิบแปดนะครับผม ขยายความนะครับผม อเวนิกธรรมสิบแปด คุณสมบัติของพุทธะ ความไม่มีเวร หนึ่ง ไม่มีกายทุจริต สอง ไม่มีวจีทุจริต สาม ไม่มีมโนทุจริต สี่ พระญาณไม่ติดขัดในอดีต ห้า พระญาณไม่ติดขัดในอนาคต หก พระญาณไม่ติดขัดในปัจจุบัน เจ็ด กายทำทุกอย่าง เป็นไปตามพระญาณ แปด วจีกรรมทุกอย่างเป็นไปตามพระญาณ เก้า มโนกรรมทุกอย่างเป็นไปตามพระญาณ สิบ ไม่มีความเสื่อมฉันทะ สิบเอ็ด ไม่มีความเสื่อมวิริยะ สิบสอง ไม่มีความเสื่อมสติ สิบสาม ไม่มีการเล่น <coughs> สิบสี่ ไม่มีการพูดพลาด สิบห้า ไม่มีการทำพลาด สิบหก ไม่มีความผุนผัน สิบเจ็ด ไม่มีพระทัยที่ไม่ ขนขวาย สิบแปด ไม่มีอกุศลจิต เกิดมาจากผู้ตัตวธรรมนะครับผม ขยายความนะครับผม ผู้ตัตวธรรมคือผู้ที่เข้าถึงตัวตนแห่งธรรม เกิดมาจากอัปปมาทธรรมและวิสุทธิธรรม เป็นอเนกอนันต์ดังกล่าวมานี้ ยังตถาคตกายให้บังเกิดขึ้น ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้ใดปรารถนาจะได้พุทธสรีระกาย และอาจตัดเสียซึ่งพยาธิโรคันตราย ขยายความนะครับผม พยาธิโรคันตราย อันตรายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผม ของสรรพสัตว์ได้ขาด ผู้นั้นพึงตั้งจิตปะ ปณิธานในอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเถิด ท่านวิมลเกียรติได้แสดงธรรมกถากับบรรดาผู้มาเยี่ยมเยียนไข้ของท่านด้วยประการ ด้วยประการดังนี้ ยังบุคคลหลายพันเป็นอเนก ให้บังเกิดจิตปณิธานในอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณโดยทั่วหน้าแล ปริเฉทที่สอง อุบายโกศลวรรคจบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อปริเฉทที่สามนะครับผม หากข้าพเจ้าอ่านออกเสียงอักขระเอ่ยพระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูกต้อง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัย พี่ๆทุกท่านพี่มีที่มีคุณธรรมบารมี โปรดให้คำชี้แนะ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ